แอ้มชลธิชา เป็นนักร้องลูกทุ่งในค่ายสังกัดแกรมมี่โกลด์เป็นสาวน้อยที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลง และเธอนั้นรักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ แอ้มชลธิชาเป็นที่รู้จักจากการประกวดร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุน เป็นแชมป์ชนะเลิศ 21 สมัย และนั่นจึงทำให้เธอได้เข้าสู่วงการการร้องเพลง ครูสลาคุณวุฒิเห็นแววในตัวเธอ จึงประพันธ์เพลงให้เธอหนึ่งผลงานเพลง ก็คือเพลง สัญญาที่ชานุมาน ซึ่งเป็นที่มาจากอำเภอที่เธออาศัยอยู่ ที่จังหวัดอำนาจเจริญ และต่อมาเธอก็ได้เซ็นสัญญากับทางค่ายแกรมมี่โกลด์เป็นนักร้องอย่างเต็มตัว และมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการลูกทุ่งเป็นอย่างมาก ถือได้ว่านั่นเป็นแบบอย่างในการเดินตามความฝันของนักร้องรุ่นใหม่จริงๆไปเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบแอ้มชลธิชา ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานใหม่ๆของเธอกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ